นะนั่งสมาธิตอนเช้านะ เป็นโน่นเป็นนี่สารพัด เรียกโรคแสลงกรรมฐาน ไม่ว่าพระว่าโยมเป็นเหมือนกัน พอนั่งสวดมนต์เช้าหน่อยโอ้ยภูมิแพ้อะไรหนาก็ไม่รู้แต่ถ้าไปเที่ยวไม่เป็นไร <laughs> ตื่นดึกตื่นดื่นแค่ไหนกูก็ไปได้ นอนดึกนอนเดินแค่ไหนก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างนี้ แต่พอนั่งสมาธิเดินจงกรมก็หน่อยอะไรเจ็บโน่นเป็นนี่ สารพัด โรคแสลงกรรมฐาน เกิดจากไหนเกิดจากใจของเราใจที่มันไม่อยากจะทำ นั่งแล้วมันก็ปวดขาฟุ้งซ่านง่วงนอนกูไม่อยากทำ นะพอใจมันไม่ชอบขึ้นมาเนี่ย นะ จะก่อให้เกิดอาการทางกายตามมานะเจ็บโน่นเป็นนี่ไปสารพัดเรื่องมัน นะแต่ถ้าใจอยากทำล่ะ นะจะคนละเรื่องเลยนะเขาเรียกว่านะใจมันจิตมัน นะมันชอบในอารมณ์อย่างนั้นนะมันมีความสุข นะชอบที่จะดูความปวดเนี่ย ชอบที่จะดูความเมื่อยชอบที่จะดูความฟุ้งอะไรอย่างเงี้ยนะ มีฉันทะขึ้นมา ใจก็มีความสุขพอใจมีความสุขใจก็เป็นสมาธิได้ง่ายนั่นเอง นี่ถ้าใจไม่ชอบสักอย่างเดียวจบละอย่างอื่นไม่ต้องตามมาแล้วนะ ตอนนี้ฉันทะอย่างนี้ก็เรียกว่าธรรมฉันทะ นะธรรมฉันทะ ทุกขนาดไหนก็ลุยนะธรรมฉันทะเนี่ย นะแต่ถ้าเป็นกามฉันทะก็กลายเป็นว่าเป็นหลงจมอยู่ในอารมณ์นั้นๆส่วนมากก็จะเป็น อารมณ์ที่มีความสุขนะ ที่เป็นสุขเวทนาทั้งหลายรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์อะไรก็แล้วแต่ นะ อันนี้ก็กลายเป็นกามฉันทะเข้าไปจมอยู่กับอารมณ์เช่นติดอยู่ในสมาธิ นะติดอยู่ในความสบายความสงบอยากนั่งสมาธิทั้งวัน ไม่อยากยุ่งกับใครไม่อยากคุยกับใครอะไรเงี้ย นะในกามฉันทะ นะแต่ถ้าเกิดว่าสุขก็ทำทุกข์ก็ทำปวดก็ทำรู้มันเรื่อยไปไม่หนีมันนะอันนี้ถึงจะเรียกว่า นะตัวธรรมฉันทะ พอใจที่จะทำอย่างนั้น แต่นี้ตัวอารมณ์ต่างๆก็เหมือนกัน นะเวลาปฏิบัติไปเนี่ยเราจะต้องเจอทั้งสุขและทุกข์ นะอารมณ์ที่เป็นสุขมั่งอารมณ์ที่เป็นทุกข์มั่งนะโผล่เข้ามานะทำยังไง ก่อนอื่นเลยไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นแล้วทำความพอใจในสิ่งที่กำลังรู้กำลังเห็นนั้นๆส่วนมากเวลาโยมมาส่งอารมณ์ก็ชอบส่งว่านี่มันเห็นอย่างมันอย่างนี้มัน ปฏิบัติแล้วมันไปรู้โน่นรู้นี่ขึ้นมาแล้วมันไม่ชัดเจน มันปวดมันเมื่อยมันมึนอะไรก็แล้วแต่แล้วก็มักจะถามว่าแล้วจะทำยังไง อาตมาก็มักจะตอบว่ารู้ตามความเป็นจริงหน้าที่ของเรามีแค่นั้น มันปวดรู้ไหมว่ากำลังปวดเนี่ย มันฟุ้งรู้ไหมว่ากำลังฟุ้ง นะมันง่วงรู้ไหมว่ากำลังง่วง มันเป็นอะไรรู้ตามความเป็นจริงอย่างที่มันกำลังเป็นไหม นะ ส่วนมากมันชอบที่จะไปรู้อย่างที่เราอยากจะให้มันเป็นนะ อยากให้มันหายปวดอยากจะให้มันหายฟุ้งอยากจะให้มันสงบอยากจะให้มันสบาย เลยกลายเป็นว่าไปทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ นะไปนั่งคิดให้มันนั่งปรุงแต่งหน้าจะอย่างง้นหน้าจะอย่างนี้ นี่ประเภทคิดเองเออเองอย่างนั้น นะพอปฏิบัติแล้วรู้สึกมันไม่สงบก็มักจะคิดว่าครูบาอาจารย์สอนผิดแล้วปฏิบัติไม่ได้ผลกูไปดีกว่า ก็เที่ยวตามล่าหาพระอรหันต์เข้าไปทีนี้ ตรงไหนสบายกูก็อยู่ตรงนั้นตรงไหนมีความสุข ชอบกูก็อยู่ตรงนั้นทั้งที่ไม่รู้เลยว่าข้างในเป็นยังไงแต่ว่าจิตตัวเองเป็นยังไง มันพัฒนาไปแค่ไหนยังไงเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย อย่างนี้ใช้ไม่ได้ปัญญาไม่เกิด นะเพราะฉะนั้นเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละเป็นอาจารย์สอนตัวเองให้ได้ นะสุขก็รู้ทุกข์ก็รู้เบื่อก็ทำ นะขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำรู้มันเรื่อยไป นะทำหน้าที่รู้อารมณ์ตามความเป็นจริงเข้าไปสังเกตเข้าไปศึกษาตามความเป็นจริงว่ามันกำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ นะอันนี้เบื้องต้นทั้งนั้นเลยนะเบื้องต้นของกรรมฐานเลย มันกำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ นะภาษาพระเรียกว่ายถาภูตญาณทัศนะนะภาษาพุทธเจ้า แปลว่ารู้ตามความเป็นจริง นะยถาภูตะแปลว่าตามความเป็นจริง ญาณทัศนะก็คือเห็นด้วยปัญญาตามความเป็นจริง นะว่ามันกำลังเป็นอย่างนั้นไม่ใช่เห็นด้วยความ ด้วยตัณหาของตัวเองนะ เห็นด้วยปัญญาตามความเป็นจริง อย่าง เรื่องของเซนนี่ก็มา ที่เราเคยอ่านผ่านตาเนี่ยจะเห็นนะ ฉันอยากมีความสุข ฉันอยากมีความสุขจะทำยังไงดีไปหาอาจารย์เซน ฉันอยากมีความสุข อาจารย์ก็บอกว่าเอางี้ไปตัดคำว่าฉันออกก่อน แล้วไปตัดคำว่าอยากออกอีกตัวหนึ่งมันแล้วมันจะเหลือแต่ความสุขล้วนๆฉันเป็นอีโก้อย่างหนึ่ง นะทิฏฐิมานะของตัวเองนั่นแหละคือฉันคือกูตัวกูของกูนะอยากคือตัณหา นะ เพราะนั้นตัดไอ้ตัวอีโก้นี่ทิ้งไปแล้วตัดตัวตัณหาออกไป ความสุขมันมีอยู่แล้วมันปรากฏอยู่ต่อหน้าต่อตานั่นแหละ เพียงแต่ว่าความสุขของเรามันต้องไปพ่วงกับอย่างง้นอย่างนี้ด้วย มันเคยชินมาอย่างนั้นมันต้องสงบนะฉันถึงจะสุข มันต้องได้นู่นได้นี่มาฉันถึงจะสุข มันต้องสบายฉันถึงจะสุขมันต้องทำอะไรตามใจฉันอยากนอนก็นอนอยากกินก็กินฉันถึงจะสุข นะมันเลยมีกูเข้าไปสุขกูเข้าไปทุกข์กูเข้าไปละกูเข้าไปวาง กูเข้าไปยึดไปถืออะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย นะ มันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น รู้เข้าไปเถอะอย่าไปวิ่งหนีมันในความทุกข์นี่แหละนะพระพุทธเจ้าถึงสอนว่าทุกข์นั้นเป็นอริยสัจ ที่เรียกว่าทุกขอริยสัจ นะก็คือความจริงอันประเสริฐคือทุกข์อย่าไปวิ่งหนีความทุกข์ พระเจ้าสอนให้รู้ทุกข์นะ ไม่ได้สอนให้วิ่งหนีทุกข์นะเพราะฉะนั้นเวลาทุกข์อะไรมันเกิดขึ้นไม่ว่าจะทางกายทางใจเนี่ย นะพระเจ้าจะบอกว่าให้รู้ทันมันว่ามันกำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ นะอย่าไปวิ่งหนีมัน นะทุกข์เองเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งนะเราหนีมันไม่ได้นะไม่ว่าจะสุขจะทุกข์จะเฉยอะไรก็แล้วแต่มันเปลี่ยนเข้ามาในชีวิตนะเดี๋ยวตัวนู้นมาตัวนี้มาสลับกันมาอยู่ตลอดเวลา นะเพราะหน้าที่ของเราก็รู้ทันมันว่าไอ้เนี่ยเป็นสุขเวทนานี่เป็นทุกขเวทนา นะเป็นหนึ่งในขันธ์ห้ายังไงเราก็หนีมันไม่ได้ขันธ์ห้าก็เกิดดับเกิดดับอยู่อย่างเงี้ย ตามเหตุตามปัจจัย นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะหรือพูดให้ง่ายๆกว่านั้นคือรูปและนามหรือกายและใจเนี่ย มันเป็นของมันอยู่อย่างนี้เปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่อย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นอย่าไปเลือกที่รักมักที่ชัง เราชอบจะเป็นอย่างนั้น ไอ้นี่สบายดีฉันเอาไอ้นี่ไม่ดีกูผลักออกอยู่อย่างเงี้ยแต่ชีวิตจริงๆมันหนีไม่ได้ไงมันต้องเจอถ้ามีสุขก็แปลว่ามันมีทุกข์คู่กันอยู่ถ้ามีได้ก็แปลว่ามีเสียคู่กันอยู่ นะ ถ้ามีชอบก็แปลว่ามันมีชังคู่กันอยู่นี่ จะไปหนีมันทำไม นะเพราะในทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเป็นเรื่องของอารมณ์กรรมฐานทั้งหมด ที่เราจะต้องทำความเข้าใจกับมัน ศึกษามันเรียนรู้มันสังเกตมันให้ได้อย่าไปวิ่งหนีมัน นะมันไม่มีมนุษย์หน้าไหนแล้วที่จะเจอความสุขอยู่ตลอดเวลา นะ เพราะฉะนั้นสุขฉันเอาทุกข์ฉันหนี มันจะหนีไปไหนในเมื่อสุขกับทุกข์อยู่ที่กายที่ใจนี้ วิ่งไปที่ไหนก็แบกความสุขความทุกข์ไปด้วยอยู่ตลอดเวลาจะหนีไปได้ยังไง เหมือนที่หลวงปู่ชาบอกนะ ความตายหนีมันได้ยังไงก็ในเมื่อไปที่ไหนความตายก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละมันอยู่ที่กายที่ใจของเรามันหนีไม่ได้ มันเมื่อหนีไม่ได้ทำยังไงก็ต้องทำความเข้าใจกับมันแล้วอยู่กับมันให้ได้แค่นั้นเอง ความทุกข์ทั้งหลายก็เหมือนกัน ทำความเข้าใจกับมันแล้วอยู่กับมันให้ได้ นะอย่าไปวิ่งหนีอันนี้เป็นงานเบื้องต้นของการเจริญกรรมฐานเลย ถ้าแค่เบื้องต้นยังไม่เอาไม่รู้เรื่องแล้วนี่ก็ไม่ต้องไปคุยกันถึงเรื่องเบื้องปลายว่าจะละทุกข์ดับทุกข์อะไรยังไง นะอันนี้พูดให้ผู้มาใหม่ฟังโดยตรงเลยนะเนี่ย นะผู้มาเก่าทั้งหลายคงจะคุ้นชินกับความทุกข์เหล่านี้ดีอยู่แล้วไม่วิ่งหนีทำความเข้าใจกับมันดีอยู่แล้ว แต่คนใหม่นี่ส่วนมากชอบวิ่งหนี วิ่งหาพระอรหันต์อยู่นั่นแหละ นะ นี่มันใช้ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นค้นที่ตัวเองค้นให้พบที่ตัวเองเนี่ยอย่าไปวิ่งหนี นะ ดูมันเข้าไปสุขขนาดไหนทุกข์ขนาดไหนก็ไม่เอาทั้งสองอย่าง ดีขนาดไหนชั่วขนาดไหนก็ไม่เอาทั้งสองอย่าง นะไม่เอากับมันทั้งนั้นนะรู้แล้ววางรู้แล้ววางรู้แล้ววางเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวนั้นทันที วางยังไงวางด้วยการรู้ทันมันนั่นแหละ นะเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่รู้ทันมันมันก็วางของมันเองเรียบร้อยไปแล้ว นะทุกข์มีไว้ให้รู้ตัณหามีไว้ให้ละแค่นั้นเอง นะพอรู้เท่าทันทุกข์ตัณหาก็ทำงานต่อไม่ได้อาศัย พื้นที่ของใจเราเป็น พื้นที่ในการยึดครองอะไรเงี้ยไม่ได้มันก็วางมันเอง นะเพราะฉะนั้นทำความเข้าใจเงี้ยง่ายๆอย่างนี้ งั้นถ้าเราเข้าใจในเบื้องต้นอย่างนี้แล้วจะเห็นได้ว่าการเจริญภาวนาเนี่ยมันเป็นเรื่องง่าย มันไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรเลยไม่ใช่เรื่องที่จะไปแก้ไขจัดการอะไรทั้งนั้น ไม่ใช่มานั่งแก้กรรมกันอยู่หรือไม่ใช่มัน นั่งสมาธิเพื่อให้เป็นผู้วิเศษอะไรขึ้นมาเห็นโน่นเป็นนี่หรือแม้กระทั่งจะบรรลุอะไรขึ้นมาสักอย่างเดียวแม้กระทั่งจะละความทุกข์อะไรเงี้ยไม่เอาอะไรทั้งนั้น นะ อะไรฉันจะพ้นทุกข์ทุกทีมานั่งดู ไม่ได้เรื่องของการพ้นทุกข์เลยเป็นเรื่องของการเหนือทุกข์ เหนือสุขเหนืออารมณ์แบบโลกโลกทั้งหลายเหนือความคุ้นชินทั้งหลายที่เราเคยเป็นมานะเพราะฉะนั้นฝึกให้ได้ นะฝึกมันเรื่อยไปเรื่อยไปแล้วเราจะค่อยชัดเจนขึ้นมาเองขัดเกลาใจตัวเองให้มัน แจ่มแจ้งขึ้นมาเอง นะเราจะเห็นเองว่าโอ้ธรรมะนี่เป็นธรรมชาติล้วนๆที่มีอยู่เป็นอยู่ มีอยู่เป็นอยู่ที่ไหนอยู่ที่กายที่ใจของเราเนี่ยธรรมะไม่ได้อยู่ที่ครูบาอาจารย์ นะธรรมะไม่ได้อยู่ข้างนอกนะธรรมะอยู่ที่กายที่ใจนี่เห็นบ้างหรือเปล่า นะ กิเลสเป็นธรรมะไหมเป็นเขาเรียกว่ากุศลธรรมอกุศลธรรมอย่างนี้เห็นไหม ทำตัวธรรมทั้งหลายนะสติปัญญาอะไรก็เป็นกุศลธรรมโลภะโทสะโมหะก็เป็นอกุศลธรรมแปลว่าอะไรแปลว่ามันเป็นธรรมชาติล้วนๆที่มันมีอยู่เป็นอยู่อย่างนั้นอย่าไปวิ่งหนีมัน นะถ้าคุณจะศึกษาธรรมคุณต้องศึกษาทั้งสองมุมศึกษากุศล เพื่อพัฒนาตัวเองศึกษาอกุศลเพื่อขัดเกลาตัวเองต้องศึกษาทั้งสองอย่างอย่าไปวิ่งหนีมันวิ่งหนีไม่ได้ นะต้องรู้ทั้งสองทาง นะอย่าละดีหนีชั่วละสุข ยึดสุขหนีทุกข์ยึดดีเหนือชั่วอะไรเงี้ยนี่ใช้ไม่ได้ ต้องทำความเข้าใจทั้งสองมุมถ้าเราฉลาดรู้ทั้งสองอย่างแล้วทั้งบวกและลบเหล่านี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้จิตเหนือ นะอยู่เหนืออารมณ์พวกนั้น คำว่าเหนือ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 เนี่ยเขาเรียกว่าอุตระ หรือโลกุตระนะโลกุตระธรรมธรรมที่มันอยู่เหนือโลก นะไม่ได้แปลว่าโอ้ฉันปฏิบัติไปแล้วฉันจะต้องเหาะได้ไปลอยอยู่เหนือโลกไม่ใช่ใจมันอยู่เหนือโลกเหนือโลกคือโลกอะไร ก็คือเหนือกายเหนือใจเหนือรูปเหนือนามเหนือขันธ์เหนืออารมณ์แบบโลกโลกทั้งหลายมันเหนืออย่างนั้น นะ ไม่ใช่หนี ไม่ใช่หนีโลกเพราะตรงนี้ทุกข์กูไม่เอาแล้วเว้ยเห็นไหม พออยู่บ้านทุกข์กูไปอยู่วัดดีกว่า อยู่วัดก็ทุกข์เหมือนเดิมว่าทุกข์มันอยู่ที่กายที่ใจเนี่ย นะไปวัดนี้ทุกข์กูย้ายไปวัดโน้นดีกว่าก็ย้ายเรื่อยไปทีนี้ ให้อยู่กับอาจารย์นี้ด่าเหลือเกินดุเหลือเกินไม่เอาแล้วหาวัดใหม่อยู่ดีกว่าหาอาจารย์ใหม่ดีกว่าเลยกลายเป็นว่าวิ่งหนีตัวเองอยู่ตลอดเวลา นะ หาธรรมะที่ไหนก็ไม่เจอสักที่ เพราะมัวแต่วิ่งหนีอยู่อย่างนั้นมันจะไปหนีเงาตัวเองได้ยังไงแล้ว กุศลอกุศลนะมันเหมือนเงาของเราเนี่ยวิ่งไปทางไหนเงาก็วิ่งตามเราอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้น พยายามเข้าไปรู้ตามความเป็นจริงว่ามันกำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ทำความเข้าใจกับมันให้ได้ นะ แล้วมันเป็นอย่างนั้นมันก็ไม่เที่ยงเดี๋ยวมันก็เปลี่ยน นะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ชั่วของมันอยู่ตามเรื่องใจเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็หายปวดของมันตามเรื่องของมันเป็นธรรมดาล้วนๆไม่ใช่กรรมไม่ใช่ผลกรรมอะไรใครที่ไหนทั้งนั้นแหละ นะเป็นธรรมดาล้วนๆอย่างนั้นไม่เอากรรมไม่เอาผลแห่งกรรมอะไรมาเป็นเครื่องวัดเครื่องเทียบอะไรนั้น นะเพราะอะไรเพราะถ้าจะเอาเรื่องกรรมมาพูดกันนะยาวเลย อ๋อนี่กรรมของเรานี่กรรมของเรา มันไม่มีกรรมของใครมันมีแต่กรรมของขันธ์นะของรูปของนาม ตราบใดที่มีรูปมีนามก็มีสุขมีทุกข์ไปตามเรื่องของมัน นะมันกรรมของขันธ์มันกรรมของวัฏฏะสงสาร นะอย่าไปยุ่งกับมันปล่อยให้มันทำงานไป นะดูมันไปแค่นั้นเองอย่าไปทำอะไรได้ยิ่งกว่านั้นนะถ้าทำอะไรได้ป่านนี้พวกเราก็ทำไปเรียบร้อยแล้ว นะ อย่างเช่นทำให้มันหายฟุ้งก็คงจะหายไปแล้วใช่ไหมทำให้มันหายปวดก็คงจะหายไปแล้วอันนี้เราไม่ใช่เรื่องที่จะต้องไปทำอะไรแต่เป็นเรื่องที่ทำความเข้าใจกับมันว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นนะมันเป็นของมันอย่างนั้นนะยังไม่วิ่งหนีมันโดยเด็ดขาด นะ ทีนี้พอฉลาดรู้เท่าทันว่ามันเป็นของมันอย่างนั้นแล้วจิตที่เคยยึดถือว่ามีเรากำลังปวดมีเรากำลังเมื่อย มีเรากำลังเป็นอย่างง้นเป็นอย่างนี้มีเราที่กำลังเป็นพระอรหันต์อะไรก็แล้วแต่มีเราที่ไม่ยึดไม่ถืออะไรเลยละวางได้ มันก็เห็นเองว่าไอ้ตัวเราตัวกูนี่แหละมันตัวแสบแล้วนะ มันคือตัวมานะทิฏฐิมันคือตัวอุปาทานที่มันยึดครองใจเราอยู่ยาวนานจะค่อยถูกวางลงไป พอไม่มีเรามันจะมีอะไรสุขจะมีอะไรทุกข์มีแต่ธรรมชาติล้วนๆที่กำลังสุขกำลังทุกข์กำลังเป็นกุศลอกุศล ไม่มีเราสุขเราทุกข์ไม่มีเราดีเราชั่วอะไรทั้งนั้น นะมีแต่ธรรมชาติล้วนๆที่กำลังเป็นอย่างนั้นมันเลยไม่ไปยุ่งด้วยแค่นั้นเองนี่เขาเรียกว่าเหนือ โลกเหนือวัฏสงสาร นะว่าในที่พูดนี่ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าก็แล้วแต่เถอะนะตัวใครตัวมันแต่ได้ยินได้ฟังเอาไว้บ้าง นะ ฟังเอาไว้วันนี้เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาไม่เป็นไร วันต่อๆไปจะเริ่มเข้าใจขึ้นวันต่อๆไปก็จะแทงเข้าไปถึงใจเราเองอ๋อเป็นอย่างนี้อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะ